ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะ
นอนยังอะ
ใครคะ
เราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นใคร แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดเราโทรมาเบอร์เนี้ยเราจะได้เจอเนื้อคู่อะ เธอใช่ปะ <laughs> เธอ เธออยู่แถวไหนหรอ
มีอะไรดี
แถวไหน ไปหาเธอได้ปะไปหาเธอได้ปะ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 นะนะ เธอชื่ออะไรอ่ะฮะชื่ออะไรชื่ออะไร ฮัลโหล เธอวางสายแต่เธอลองไปดูที่หน้าต่างสิ เห็นไหมมีใครรออยู่ ถ้าวางสายเราเข้าไปหาเธอจริงๆนะ เราเข้าไปแล้วนะ ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
อืม
เธอว่าอะไรนะ
ฮัลโหล
เธอทำอะไรของเธอ นี่ เธอ เธอลองเดินไปที่ห้องน้ำดิ เดินไปในห้องน้ำ เดินไป หา อะไรนะ เขาว่างไปแล้ว หน้าหมาควยละเบอร์ของไอดีเนี้ย